สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
ใครที่ชอบทานผักสดเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีวิธีการล้างผักให้ปลอดสารพิษมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หลังจากเราได้ผักมาจากตลาดทำการตัดแต่งกิ่งของเขาตามชอบได้เลยค่ะ ถ้าเราเห็นว่าส่วนไหนใกล้เสียนะคะ หรือไม่สวยให้ทำการเด็ดออกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด1รอบก่อนค่ะ ในการล้างผักให้สะอาดนะคะ เราต้องมีตัวช่วยนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด่างทับทิม เบกกิ้งโซดา หรือว่าเกลือนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งซื้อเบกกิ้งโซดานะคะ มาไซส์1กิโลนั่นเองค่ะ ด่างทับทิมก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราซื้อไซส์1กิโลนะคะ จะประหยัดและถูกขึ้นมากเลยค่ะ หลังจากเราได้ไซส์ใหญ่มานะคะ ควรแบ่งใส่ขวดเล็กค่ะ เพื่อไม่ให้เขาจับตัวเป็นก้อนนั่นเองค่ะ ควรวางให้พ้นแสงแดดและความชื้นด้วยนะคะ วันนี้ใช้เป็นเบกกิ้งโซดานะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แช่ผักทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ แต่ถ้าเป็นด่างทับทิมนะคะ ให้ใช้ 10-20 เกล็ดก็เพียงพอแล้วค่ะ ต่อน้ำ2 ลิตรนั่นเองค่ะ ใช่แล้วค่ะ 10-20 เกล็ดก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับด่างทับทิมนะคะ หลังจากแช่เบกกิ้งโซดาครบ 15 นาทีนะคะ ให้ทำการล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ หรือเรียกง่ายๆล้างผ่านน้ำไหลนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบทานผักสดเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ ทานผักสดครั้งต่อไปปลอดภัยแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ